ล่าสุดนี่คือคอนเทนต์วิ่งเข้าใส่อีกแล้วค่ะ อยากจะรีวิวเครื่องกรองน้ำแต่ดันลืมถอดพลาสติกออกค่ะทุกคนรีวิวเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Camel นี่ทำมาเป็นแบบติดก๊อกนะคะ แล้วราคาน่ารักมากๆไอ้ที่เคยเล็งๆเอาไว้อยู่แล้วราคามันแรงมาจัดตัวนี้ได้เลยค่ะความดีไซน์คือสวยจึ้งดูหรูดู luxu ถ้าใครที่กลัวว่าซื้อไปแล้วจะต่อกับก๊อกน้ำบ้านเราไม่ได้บอกได้เลยนะว่าเขาให้หัวก๊อกมาเยอะมากอารมณ์แบบเหมือนเขาคิดมาให้แล้วว่าต้องใช้กับก๊อกน้ำที่บ้านเราให้ได้ มีมาให้เลือกแบบเยอะเวอร์จะก๊อกแบบนี้แบบนี้หรือว่าแบบนี้ทุกแบบคือมีเนื้อคู่ให้หมดเลยค่ะกว่าจะหาเจอว่าที่บ้านตัวเองใช้แบบไหนก็กินเวลาไปเป็น 10 นาทีเหมือนกันนะคะ ส่วนตอนประกอบเข้าจริงๆอ่ะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะแค่ 2 นาทีก็เสร็จสำคัญเลยคืออย่าลืมถอดไส้กรองมาแกะพลาสติกด้วยนะไม่งั้นนะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนต้นคลิปแบบวิว คือตัวไส้กรองของเขากรองได้ถึง 10 ชั้นกรองละเอียดได้ถึง 0.1 ไมครอนใช้งานได้นานอยู่ที่ 1,000 ลิตรหรือประมาณ 180 วันเปลี่ยนไส้กรองทีนึงอันนี้วิวชอบมากเขาสามารถหมุนองศาได้ถึง 360 องศาใช้งานง่ายมากที่สำคัญราคาก็มินิจริงๆ ตัวไส้กรองของเขาอะถอดมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากใครจะตามพิกัดที่ตะกร้า